ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Banna Garage มาทำคลิปแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นะครับ ว่ามีน้ำท่วมนะครับ หรือว่าโดน น้ำท่วมไปแล้ว นะครับ ว่าเราจะจัดการรถยังไงนะครับ มาพูดถึงการเตรียมการก่อนสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่หนีน้ำนะครับ ถ้าเราหนีได้ เอาขึ้นอาคารจอดรถสูงๆนะครับ คอนโดนะครับไปขอเขาฝากนะครับรถคันมอเตอร์ไซค์คันเดียวเขาคงช่วยเหลือเราแหละนะครับเพราะว่าเวลามี ภัยพิบัติอะไรเงี้ยผมเห็นน้ำใจของคนไทยนะครับผมเคยโบกรถขึ้นมาแล้วผมเดิน ไปจอดอยู่ตรงมอเตอร์เวย์ผมเดินเดินมาทางคลองนะไกลนะ ไกลถ้า <coughs> เดินถนนแห้งๆก็ยังพอได้แต่ว่าตอนนั้นเดินลุยน้ำมาผมก็โบกรถ 4 wheel นะเขาก็รับทุกคนที่โบกนะครับผมขอบพระคุณมากเลย อันนี้ผมก็ทำเตรียมไว้นะครับชั้น2เดี๋ยวเราจะใส่ลิฟต์นะครับใส่ลิฟต์แล้วเราจะยกรถมอเตอร์ไซค์เราขึ้นไปทั้งหมดเลยนะฮะ <coughs> มาพูดหนึ่งในกรณีที่คนที่ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยนะครับ หนึ่งเลยนะครับปลดแหล่งจ่ายไฟแบตเตอรี่ถอดออกมาเลยนะครับถอด <coughs> กล่อง ECU นะฮะก็จะอยู่ข้างใต้เบาะนะครับใช้ ไขควงนะครับปลดสกรูที่ท้ายเบาะแล้วก็เปิดเบาะแล้วก็ถอดกล่อง ECU ออกมานะครับลำโพงถอดได้ก็ถอดนะครับเครื่องเสียงถอดได้ก็ถอดนะครับ GPS นะครับถอดได้ก็ถอดนะครับ กระเป๋าอะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องลดความเสียหายมันจำกัดความเสียหายมันให้น้อยที่สุดก่อนนะครับจากนั้นมาพูดอีกเคสหนึ่งนะครับ อันนั้นคือเตรียมจมน้ำแน่นอนละนะครับอย่างเวสป้าผมเนี่ยเคยจมน้ำที่ตลาดรังสิตนะครับ ผมปล่อยจมน้ำเลยเพราะว่าจอดนอกบ้านเอาขึ้นบ่อหินขัดเอาขึ้นโต๊ะอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับมันจะ หนึ่งคือจะลอยน้ำสองก็คืออาจจะหายไปเลยนะครับซึ่งก็จะ เสียใจมากเพราะว่าอันนี้เป็นรถ ของดูต่างหน้าของป้าผมนะครับอยู่มาตั้งนานนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยปล่อยจมน้ำในบ้านนะฮะแล้วก็ปี54นี่ปี67นะผมเพิ่งจะบูรณะใหญ่นะครับก็ทำเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรให้เขาดูสวยงามนะให้แบบรถป้าเราดูแบบดูดีตลอดเวลานะครับ มาพูดถึงในกรณีที่มอเตอร์ไซค์นะครับจมน้ำนะครับ ถ้าน้ำหลังน้ำลดปุ๊บเนี่ย คุณ <coughs> ถ่ายของเหลวก่อนเลยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ primary นะครับ เพราะว่าในนั้นจะมีแต่น้ำเพราะว่าน้ำมันมันจะถูกน้ำเนี่ยดันออกนะครับ ถูกน้ำดันออกอันนี้คือจากประสบการณ์ปี54นะครับ ปี54ตอนนั้น SR นะ SR จมขี่ BMGS หนีออกไปนะแล้วก็ไปพักอยู่ที่ปรานบุรีนะ โดยความช่วยเหลือของเพื่อนผมนะเสียปินนะครับเราหาบ้านพักให้แล้วก็ อพยพทั้งครอบครัวนะไปเช่าบ้าน2ชั้นมา2ตัว <laughs> มีรั้วนะครับ <coughs> พอเราถ่ายน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็ทำการเปิดแข้ง primary นะครับ เปิดแข้ง primary ดูว่ามีน้ำมีอะไรหลงเหลือไหมนะครับ จากนั้นนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องใส่แบตไม่ต้องทำอะไรเข้าไปทั้งนั้นนะครับ เปิดหัวเทียนนะครับ เปิดปลั๊กหัวเทียนถอดหัวเทียนออกนะครับ แล้วก็ เอาลมเป่าหรือว่าเอาหลอดดูดลงไปนะครับ เครื่อง suction นะดูดไปดูดน้ำออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีน้ำอยู่ใน ห้องเผาไหม้นะครับ ถ้ามีน้ำอยู่ในห้องเผาไหม้มันไม่ระเหยไปไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้เผาไหม้100 กว่าองศาน้ำหายไม่หายนะครับ ถ้าคุณไปต่อวงจรเข้าไปสตาร์ทเนี่ยการสูบคดเลยนะครับ คุณโดน <laughs> ชุดใหญ่เลย นะครับ อาจจะถือโอกาส <laughs> โมเป็น stage 4ก็ได้นะสำหรับสายฮาร์เลย์นะป่ามีตังก่อนที่เราจะเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าใด ๆ เข้าไปนะกล่อง ECU รีเลย์ต่างๆ เอาลมเป่านะครับเอาลมเป่า ปลั๊กต่างๆ ให้มันแห้งนะครับ พอเราทำจนเรามั่นใจแล้วว่ามันแห้งสนิทนะครับ เราก็ค่อยทำการใส่แบตเตอรี่เข้าไป ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ค่อยสตาร์ทนะครับ จังหวะแรกก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่หัวเทียนเข้าไป นะครับ เราดูดยังไงความชื้นน้ำมันก็น่าจะยังไม่หมดนะฮะ ก็ให้เครื่องมันดัน อากาศมันอัดออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการถ่ายน้ำมันนะครับ ถ่ายน้ำมันอาจจะซื้อเป็นเกรดแบบว่า <coughs> เกรดถูกๆนะครับ เอามาไล่ความชื้นในชิ้นส่วนต่างๆก่อน ถ้ามันไม่เยอะจนเกินไปนะครับ มันหายนะครับ เพราะว่าผมเคยน้ำเข้าเครื่อง BMGS มาแล้วเข้าระหว่างทางที่ลุยน้ำเนี่ยแหละ จังหวะดีนะ ผมมีน้ำมันสำรองไว้อยู่ที่ปี๊บหลังนะผมถ่ายน้ำมันกลางถนนเลยนะครับ กลางถนนที่แม่งเวิ้งว้างนะครับ เหมือน Resident Evil นะไร้ผู้คน <laughs> แต่เราก็ดูแลเอาตัวรอดได้นะครับ ในกรณีที่เราจะเอาชัวร์ๆใช่ไหมเราก็ควรที่จะเปิดฝา นะครับ ฝาเกียร์ แล้วก็เปิดฝาตัว oil pump นะครับ แล้วก็ลอง ใส่เกียร์หนึ่งนะ แล้วก็ใส่ stand ยกรถลอย แล้วก็หมุนล้อนะครับ ให้เครื่องยนต์ให้ข้อเหวี่ยงมันทำงานนะครับ ให้มันอัดเอา ความชื้นที่ปนอยู่ในน้ำมันปนอยู่ในเครื่องเนี่ยพยายามออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันไปจนกว่าน้ำมันมันจะใสนะครับ น้ำมันใสแล้วก็ เป็นน้ำมันเครื่องล้วน อันเนี้ยเราก็จะ สบายใจขึ้นนะครับ จากนั้นลองขี่นะครับ ถ้าถึงขั้นตอนการขี่แล้วนะครับ สัก1,000 โลนะครับ หรือขี่สัก รอบสองรอบอะไรเงี้ยเราก็มาถ่ายทิ้งแล้วก็ค่อยนะใช้น้ำมันเกรดของ Harley นะครับ ที่ recommend นะครับ ก็เติมเข้าไปนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เช่น ผ้าเบรกอะไรพวกนี้ก็ต้องดูว่ามันโดนน้ำแล้วมันร่อนไหมนะครับผ้าเบรกบางคนเพื่อนๆบางคนใส่แบรนด์แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผ้าเบรกนะอาจจะร่อน ผ้าอาจจะร่อนจากแผ่นเหล็ก แล้วก็มาดูพวก ลูกปืนล้อนะครับแต่ถ้าลูกปืนล้อถ้ามันดีๆอยู่นะมันจะมีจระบีอยู่ข้างในนะน้ำจะแทรกเข้าไปไม่ได้ นะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ พวกไฟอะไรพวกนี้ก็ลองเปิดเช็คดูนะไล่ดูความชื้นนะครับ ไล่ดูว่ามันมีความชื้นมีน้ำอะไรไหมถ้าท่วมไม่เยอะนะครับก็ดีไปบางคนท่วมอาจจะแบบท่วมแค่นี้ก็ถือว่าเจ็บปวดแล้วนะเพราะว่ารถเราก็รักเนาะ โดนน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะครับ อีกส่วนหนึ่งถ้าสมมติว่าโดนมิดคันเลยนะถังน้ำมันเนี่ยก็อย่าลืมถอดออกมาล้างนะครับ อย่าลืมถอดออกมาล้าง เปิดเลยนะครับเปิดแล้วก็ เอา น้ำมันเข้าไปล้างนะครับเป่าให้แห้งก่อนใช้งาน นะครับ ขั้นต้นก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Harley นะครับรุ่นอื่นๆก็ใช้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น SR หรือจะเป็น BMW ตัว เจมส์บอนด์นะครับหรือดูกติอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่เป็นไปได้ก็อพยพย้ายรถนะครับ ในพื้นที่เสี่ยงเราควรที่จะย้ายก่อน นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ในส่วนรถยนต์ก็หลักการก็คล้ายๆกันนะครับบดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ความชื้นไล่น้ำออกจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับ หัวใจหลักคือห้ามสตาร์ทนะครับถ้าคุณสตาร์ทในจังหวะนั้นมันมีน้ำอยู่ในกระบอกสูบการสูบคดนะครับเสียเงินมากมายนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม กำลังให้ช่างนะครับทำลิฟต์อยู่เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็จริงๆรังสิตปีนี้เขาก็ว่ากันว่าไม่ท่วมนะแต่ผมก็ทำเผื่อไว้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ